ก็สวัสดีกันด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเจ้า Fantasia ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อรุ่นไว้ให้ จะเอามาเปรียบเทียบเสียงกับเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับ Niveous รุ่น SA-1200 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ หน้าตาก็ละม้ายคล้ายคลึงกันนะครับ เดี๋ยวจะลองทำการทดสอบเสียงให้ฟังกันนะครับ volume ของทั้งสองเครื่องผมก็จะตั้งไว้เท่าๆกันนะครับ คือ volume หลักอยู่ที่ 13 นาฬิกา แหลมอยู่ที่ 12 นาฬิกา และเบสอยู่ที่ 15 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เจ้า Fantasia กันก่อนเลยนะครับ
หยาดเหงื่อแรงงาน เปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน ทุกภัยเข้ามาเผชิญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล ตราบใดบนฟ้า ตะวันสาดแสงส่องไป ความหวังแสนไกล คงใกล้เข้ามาสักวัน
ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบเสียงของเจ้า 2 ตัวนี้นะครับ ระหว่าง Niveous กับ Fantasia นะครับ ก็ถ้าท่านใดถูกใจน้ำเสียงของเครื่องไหน ก็สามารถหาซื้อกันได้นะครับ ตามตลาดมือสองเช่นเคยครับ สินค้ามือสองถูกใจไม่มีคำว่าแพงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ